พี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์งามยามดี ได้เวลาขุดสระละจ้ะ ขุดสระหน้าบ้านจ้ะ จ้างรถแมคโครมาขุดสระหน้าบ้าน จ้างเขา5,000จ้ะ ขุดสระน้อยสระน้อยๆดอกจ้ะบ่เอาใหญ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เขากำลังทำร่องแนว ว่าจะเอาระดับความกว้างยาวเท่าไหร่ วัดเขตอยู่ เฮ้อขุดสระ ฮะ น้ำมาแล้วเหรอ ขุดความลึกแค่นี้ใช่ไหม
อืม
โอเค
ดินโคตรเยอะเลย
วันนี้ไม่เสร็จหรอกมั้ง
ไม่เสียหรอกถ้าผมมันแต่งขอบไม่ยากไง
น้องมาทำ
รถมันเล็ก
ได้ดินถมที่พอดีเลยเนี่ย เจอน้ำแล้ว
ถ่ายทางนู้นนี่ ใช้ด้วย
ทำสระหน่อยพี่น้อง บ้านได้ที่ถมเข้าตรงนี้พอดี ตรงนี้มันแอ่งเป็นสระไงจะถมตรงนี้เนาะ เนี่ย เอาที่จากที่พี่สาวเขาเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ถมสระเนาะมันถมเลยไปเอาคืนมา โอ้ยฝนฟ้ากับสิมาแล้วพี่น้องมืดอึมครึมมาแล้วพุ่นนะ ได้สาเลี้ยงปลาแล้วพี่น้อง สาหน่อย <laughs> พอดีแหละสร้างเถียงนาน้อยจากตรงนี้ไปเนาะ
ดินดำเลยไหมนะ
จ้ะบรรยากาศ วิวเทือกเขาสุมาลัยคุณเด้ <laughs> เทือกเขาจังหวัดแพร่ บ้านเราก็ล้อมรอบไปด้วยเขานะจ๊ะอยู่ภาคเหนือจ้ะ มีบ้านเรา ทางเข้าจ้ะ อุ้ยน้ำมาแล้ว <coughs> น้ำออกแล้วจ้า จะเสร็จแล้วจ้ะ สระหน่อยๆ เอาไว้ให้ผัวเลี้ยงปูเลี้ยงหอย เทื่อบ่ได้กลับอังกฤษจ้า ก็สิซื้อปูซื้อหอยมาเลี้ยงจ้ะ เลี้ยงอึ่งเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเลี้ยงหอยโข่งไปซั้นล่ะ จากพื้นที่บ้านเล็กๆเราสระจ้ะ ไปไหนไม่ได้เราก็อยู่บ้านนี่แหละจ้ะ ถ้าอังไทยล็อกดาวน์อีกเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AJ พากินพาเลาะ channel ด้วยนะจ๊ะ